ทางรอดเมื่อ ai ครองโลก คุณรู้ไหมคะว่าทุกวันนี้ ai สามารถทำหลายอย่างได้ดีกว่ามนุษย์ของเราแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะคะ ai สามารถอ่านสัญญากฎหมายได้ ai สามารถอ่านผลตรวจวิเคราะห์มะเร็งได้ สามารถทำสื่อโฆษณาแต่งเสียงแต่งสีแต่งสื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ai ขับรถนะคะ โดยไม่ต้องใช้คนขับแล้ว แล้วก็อีกหลายอย่างนะคะที่ ai ทำแทนมนุษย์เราและทำได้ดีกว่าอีกนะคะ แล้วทางรอดของเราคืออะไรคะ บริษัทยักษ์ใหญ่ในโลกของเรานะคะ ก็ได้มีการแข่งขันพัฒนา ai นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Google Facebook Tesla และก็บริษัทอื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้เราก็จะได้มารู้จักฝีมือของ ai นั่นก็คือ ai ทำเงินค่ะ สนใจว่าทำได้อย่างไร ทักเข้ามาได้เลยค่ะ